สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IS Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับ Lazada Affiliate นะครับ ที่ผมได้ทำอยู่เนาะว่าต่อจากคราวที่แล้วเนี่ยมันมีความคืบหน้าอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับไปดูนะครับลิงก์นะครับที่ผมแชร์ไปเนี่ยไปแชร์ที่แพลตฟอร์มไหนกันบ้างครับ นั้นเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับแพลตฟอร์มแรกนะครับก็จะมาอยู่ที่ Facebook นะครับ Facebook เนี่ยผมเปิดเป็นเพจไว้นะครับ ชื่อเพจว่าจุดตามของถูกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมได้โพสต์สินค้าอะไรไปบ้างนะครับ นี่ครับจะเป็นนะครับเสื้อกล้ามนะครับของคุณผู้หญิงเนาะแล้วก็เสื้อแฟชั่นนะครับโมเดลการ์ตูนเสื้อผ้านะครับ ของคุณผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เสื้อแฟชั่นรองเท้าสวยๆนะครับ เสื้อสายเดี่ยว เสื้อผ้าน่ารักน่ารักกระเป๋านะครับ คือผมเนี่ยเอาลิงก์ที่อยู่ใน Lazada นะครับAffiliate เนี่ยที่แชร์รายได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยผมจะเอามาแปะลงในเพจของผมก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมไปแปะแล้วผมจะเอาลิงก์นะไปแปะในแพลตฟอร์มอื่นๆอีก หรือที่อื่นๆอีก อันนี้คือที่แรกนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ที่2นะครับว่าผมเอาไปแปะไว้ที่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ เอาละครับนี่ก็เป็นแพลตฟอร์มที่2นะครับหรืออีกที่หนึ่งที่ผมเอามาแชร์ไว้นี่คือ เป็น Marketplace ของ Facebook นะครับ ผมเอาสินค้าที่ผมเนี่ย เอาไปโพสต์นะครับที่ดึงมาจาก Lazada เนี่ยครับเอามานะฮะโปรโมทขายใน Marketplace นะครับ แต่ผมไม่ได้โปรโมทนะครับ ผมแค่ลงสินค้าเฉยๆแล้วก็ตั้งพิกัดนะครับ พิกัดเพื่อให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย และตรงกับสิ่งที่คนเขาตามหาอยู่นะครับ ผมก็เลยเอามาลงที่ Marketplace อีกที่หนึ่งต่อไปเนี่ยผมจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ผมเอาไปลงนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็เป็นช่องทางที่3นะครับ ที่ผมจะเอาลิงก์จากLazada เนี่ยมาแปะไว้นะครับ คือ นี่ครับ Facebook ส่วนตัวนะครับFacebook ส่วนตัวเนี่ยผมจะบอกว่าเราสามารถสร้างรายได้จาก Facebook ส่วนตัวได้ โดยการเปลี่ยนเป็นCreator Digital นะครับ เห็นไหมครับ ตรงโปรไฟล์นะครับ มีเขียนคำว่าโปรไฟล์แล้วก็ Creator Digital นะครับ กำหนดของมันคือกฎของมันคือต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 คนนะครับถ้าใครอยากจะมีรายได้หรือสร้างรายได้ต้องมีผู้ติดตามถึง 1,000 คนนะครับ จากคลิป Reel ด้วยนะครับ สร้างรายได้จากคลิป Reel เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนี่คลิป Reel นะครับ ที่คลิปเนี่ย ผมลงไป หลายคลิปแล้วนะครับ นะนี่ที่ผมเอาจาก Lazada นะมาลงนะฮะทำเป็นคลิปนะครับ แล้วก็เอามาลง นะครับ ผมลงหลายทางมากเลย เพราะว่าจะให้ผู้คนเนี่ย ให้คนเนี่ยมาชมกันเยอะๆในหลายช่องทางนะครับ จะได้มีเขาเรียกว่าอะไรมีคนเข้ามาดูเราเยอะๆเข้ามาซื้อเราเยอะๆนะครับ แต่แรกๆเนี่ยมันอาจจะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่า มันคนยังไม่รู้จักเราเนาะ อาจจะต้องทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพื่อสะสมไว้นะครับ เดี๋ยวคนเขาเห็นนะเขาก็เข้ามากดถูกใจกดติดตามเองนะครับ แต่อยากจะบอกไว้ว่า Facebook Reel เราสามารถนะฮะหารายได้จาก Facebook Reel ได้นะครับ แต่มันต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 คนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเข้าไปดูเงื่อนไขนะครับ นี่เงื่อนไขจะอยู่ข้างบนเนี่ยครับ นี่ไงครับ ผู้ติดตาม 1,000 คนนะครับ ผมได้แค่ 289 คนเองยังขาดอยู่นะครับ แล้วก็ การเล่น ถึง 1,000 ครั้งสำหรับคลิปเรียวเรียบร้อยแล้วนะครับ สร้างโพสต์10โพสต์เรียบร้อยแล้ว แต่ตั้งค่าดาวนี่ผมยังตั้งไม่เป็นครับ เดี๋ยวถ้าตั้งยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตให้อีกทีนึง แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าผมพูดผิดๆถูกๆไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ต่อไปเนี่ยแพลตฟอร์มต่อไปเนี่ยที่ผมจะไปลงก็คือ TikTok เดี๋ยวเราเข้าไปดู TikTok กันเลยครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่ผมเอาลิงก์จาก Lazada เนี่ยที่ทำ Lazada Affiliate เนี่ยมาแปะนะครับไว้ที่ TikTok นะครับ ซึ่งผมเอาเป็นทำเป็นคลิปนะทำเป็นคลิปมาเนี่ยแล้วก็เอามาแปะไว้ที่ TikTok นะครับ คนดูก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นการนำเสนอขายสินค้าเนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอยู่ที่ดวงด้วยมั้ง บางทีคนบางคลิปก็คนก็ดูเยอะบางทีคนก็ดูน้อยคลิปอื่นอ่ะ คนอื่นถ้าคนอื่นโพสนะในมุมมองของผมนะ คนอื่นแม่งโพสปุ๊บอ่ะมันจะทำแค่นิดๆหน่อยๆคนดู 4-5,000 คน ผมทำแทบตายคนดู100กว่าคนเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปดูให้นะครับว่าให้ทุกคนดูนะครับว่าผมทำยังไงนะครับ อย่าง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคลิปนะครับที่ผมได้ทำแล้วเอามาแปะไว้ที่ TikTok นะครับ แต่ ผมจะขอปิดเสียงนะ ไม่เปิดเสียงให้เพราะว่าอาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับ โอเคครับ นั้นเราไปดูที่ Lazada Affiliate กันเลยดีกว่านะครับ ว่าผลประกอบการจากคราวที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่Lazada Affiliate แล้วนะครับ ของผมเองบัญชีของผมเองเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่า ผลประกอบการของ 2-3 วันที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง ไปดูเลยครับ เข้าไปที่รายงานนะครับ เห็นไหมครับ คราวที่แล้วเนี่ย ยอดโดยประมาณเดือนนี้เนี่ยของผมเป็น 40 บาทใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เนี่ย มันขึ้นมา 80 บาทแล้ว เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าออเดอร์ที่ผมได้นะกี่ออเดอร์แล้วนะฮะ คลิปที่แล้วนะครับ ออเดอร์เนี่ยยังเป็น 4 ออเดอร์อยู่เลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผ่านมา 2-3 วันเนี่ยขึ้นมา 9 ออเดอร์นะครับ ซึ่งผมผ่านกดโบนัสแล้ว5 ออเดอร์เนี่ยผมได้ 500 แหละ เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้ 9 นะครับ 9 ออเดอร์นะครับที่เขาสั่งมานะครับ ที่ผมได้มานะผมออกมาให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ รายงานโบนัสพิเศษ 500 บาท เท่ากับว่าผมผ่าน 5 ออเดอร์แล้ว ถ้าผมได้อีก 1 ออเดอร์ ผมจะได้ 1,000 บาท นี่เห็นไหม9 ออเดอร์แล้วเห็นไหม ถ้าผมได้ 10 ออเดอร์ปุ๊บผมจะได้เงิน 1,000 บาท ระยะเวลาการทำนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำมา ร่วมๆเดือนแล้วล่ะนะฮะ ถามว่าขึ้นมา 80 บาทเนี่ยผมดีใจไหม ดีใจนะ เพราะว่ามันเราไม่ต้องลงทุนอะไรอะแล้วก็ มันทำให้เรารู้ว่าเอ้ยถ้าเราทำขนาดนี้เรายังได้เงินเท่านี้ ถ้าเราหาสินค้าอื่นมาขายได้ราคาคอมเยอะขึ้น หรือเราขยันลงไปเรื่อยๆเนี่ย เงินมันก็จะเพิ่มขึ้นตามใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เข้ามาทำเนี่ยผมก็อยากนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาทำเพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่เงินลงทุนจริงๆอะนะฮะ แล้วก็ใครที่นะครับอยากจะมีผู้ติดตาม 1,000 คนนะครับ และเอาไปหารายได้จากคลิปเรียวเนี่ยหรือ อยากมีคนติดตามช่องทางอื่นนะครับ ก็สามารถที่จะมาเม้นใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ มาบอกผมว่าติดตามผมแล้วนะครับ หรือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจของผม แฟนเพจนะครับ แล้วก็ TikTok นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปเนี่ยเพื่อกดติดตามได้นะครับ และเพื่อนติดตามเมื่อไหร่ ผมก็จะติดตามกลับไปเมื่อนั้นนะครับ คือติดตามมาติดตามกลับนะครับ เพราะว่าเราช่วยๆกันเนาะ ถ้าคุณครบ1,000 คนเร็วคุณก็สามารถสร้างรายได้ได้เร็ว ถ้าคุณครบ 1,000 คนช้าโอกาสสร้างรายได้มันก็จะช้าตามไปด้วยนะครับ ช่วยๆกันครับ แล้วเราจะก้าวผ่านจุดนี้ไปด้วยกัน โอเคครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วคราวหน้า มีผลคืบหน้ายังไง อัปเดตความคืบหน้าของ Lazada Affiliate ยังไง เดี๋ยวผมจะมา ลงคลิปให้อีกทีนะครับ วันนี้สวัสดีครับ